สวัสดียามสวยๆคุณเจ้า มาเบิ่งบักมี่นะ อืมผัวข่อยบ่อยู่ข่อยก็บ่มีเวลาเบิ่งข่อยบักมี่เด้อซุมเจ้าเด้อ
อืม
เน่าเบิดแหละ
ผ่านแล้วเว้ย
ป้าจนเน่าครึ่งหนึ่งเลยอันนี้สิได้เด้ อ้าว แนวมันก็แนวนั่นแล้วก็ต้องผ่าเลย บ่ได้เบิ่งเลยข่อยก็ได้ ข้าจะไปนั่นไปนี่ อืมนี่ ป้าโตสุมเจ้า บ่ได้ผ่ายากเลย เห็ดแนวนี้เอาแล้วก็บีเลย ตีออกเลยนี่เฮ้ย ตีออกจังสีเลย มือน่ะ
โอ้บ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่
ยางยาง
มาถ่ายคนหล่อคนน้อยก่อน เมกเอ้ยสิไปนะแม่บ่ลูก มาพี่ดุ มาให้ เอฟ ซี เบิ่งความหล่อก่อน ออกมามาเบิ่งความหล่อก่อนป้าตบเต็มสุดนุ่มเจ้า ยืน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  พุ่น
นี่นี่นะนี่
เต็มสุดพุ่นมาอีกหน่อย สิไป อืมสิได้เด้พี่ช่างเป็นแนวนี้อันนี้เขาบอกเลยนะว่าตัดลงมาบ่มตัดลงมาบ่ม เน่าจนว่าอยากเบิด
ผ่านห้อง อืม
พ่อเพิ่นเนี่ยใส่แต่สีขาวเนาะสิไปเฮ็ดเวียกนี่เนาะ เนี่ยมันเปื้อนนะ เอามันคือบ่สุกซะ
มันเป็นแบบใดวะ สางยังบ่อยากสุกเลย
บ่สุกซ้ำ
เออเน่าแล้ววะ
เน่าแล้วทิ่มรถ เอามันคือบ่สุกซะซุมเจ้า บ่น่า
จ้ะข้อยก็บ่ฮู้
มันก็เป็นแนวนี้บ่หมองมีรอบนี้บ่
เป็นแบบบ่งามเนาะ
อ๋อ
เน่าครึ่งหนึ่งบ่สุกครึ่งหนึ่ง
รอบก่อนน่ะก็บ่สุก บ่สุกซ้ำได้แม่เอ้ย มันบ่สุก มันเน่าบ่สุก
เออมันเน่าซื่อมันบ่สุก
ฮะดิ
อ้าวคือเป็นอันนี้บ่มี ข้างหนึงเน่าข้างหนึงบ่สุก
อ๋อ อ่ะอยากกินน้ำได้ค่ะ
เออ
เอาให้ลูกแน่หน่อยหนึ่งค่ะน่า แอแออยู่ค่ะ
กินได้อยู่
เออมันคือเป็นแนวนี้เนาะ
เอากระแกะเถิดเฮ้ย น้อยหนึ่งยังวะ
ตัวนั้นก็ดำเฮาไม่เสียกเน่าอีบ่น่ะ
ตัดโลดตัวนี้ฮะนี่นี่นี่เนี่ย
อันนี้มันตีแล้วนั่น
ตัดละไม่เสียบไว้แล้วคืออีแม่เว้าฮะ
เสียครึ่งหนึ่ง เสียไปเลย้
โอ
มันสิเน่าจะได้ดำออกมาล่ะฮะ
ยตายละ
ตัดบ่
ตัดรถ
ตัดโลดตัดโลดหน้าตัดโลด
ตัดแล้วไม่เสียไป
เสียครึ่งหนึ่ง
นี่นี่หมากตัวมันตีแห้งๆนี่นะ เออนั่นแหละ อืมเอาไม้เสียบมัน
แล้วไม่เสียบไว้ไว้ตั้งไว้อยู่พี่
เอาถอดออกแล้วเกิบนะเมฆ ถอดเห็ดย่างเกิบค่ะ
เอาไปกินน้ำ
นี่ได้นะ
ง่ายกว่าตี
ไม่สิบินนะนี่เอาตัวนี้โลด
นี่บ่
อันนั้นมันสิบินนะผ้าสิบินนะเสียดายผ้าอะไร
ตัวนี้เลยบ่
อืม ค้อนตอกลงโลด หานผู้ใดผู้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  ความขี้ดื้อของมัน ลงมาลงมา
นี่บ่เอามา แม่นบ่เคย น้อยความน้อยพ้น
แม่นนะ ยังน้อยโพด
ไม่นะ
ได้แล้วแล้ว อ่ะมันแค่แบบว่าอยากได้ไม้เสียบละล่ะเนาะ ก็ได้เลยเนาะ เออ โอ้ยเสียดายเด้บาทนี่ ฉันก็ได้หมักมีงามๆไปกินเนาะหมองเฮ็ดงานแหละเนาะ
โอ้ยไอ้นกเขากินเบิดเลยซั่นนี่ บ่ทันสุกซ้ำนี่
<laughs> วันนั้นบ่ <laughs> อันสั่นแล้วเอาไปโลดนี่ ไว้นี่ก็ถิ่มละล่ะไม่ไปกินดอกแบบนี้ ทอดที่ยังเกิบนะบ่ไปบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
เกี่ยวหน้าบ่เออ
บ่ไปบ่ พาไปเลาะเบิ่งขี้นี่ เฮ้อ กูรับตาย อืม แต่งตัวหล่อให้แล้วมาถอดเกิบบาดเนี่ยโอ้ยเบิดเลยหล่อ จอกถ้วยเอาเลย เอาสรุปแล้วบ่ได้เอาไปนำดอกอันนี้ อยู่น้ำยายเด้อลูกเด้อมันฮ้อนแดดแม่บ่อยากเอาไปนำ แม่สิไปนั่นไปนี่อยู่ยันยาก อยู่กับยายแม่เบิ่งหลาน
ไปซะไปอยู่กับร้านดอกมันแดด
อืม
อืม
อยู่กับหลานนี่แหละ ทงนมทงหยังสิเอาออกมาก่อน
อืม พี่เอามาตั้งไว้
อีแม่เพิ่นหัวไม้เสียบหมักมี่ลูกเคยเพิ่น ไปเราก็สิห่อหน้าห่อหนวดห่อตา สิไปเฮ็ดงานแล้วเบ้ย เข้าลูกว่าอยู่ในนี้นะ บ่ใส่อันนั้นให้มัน
ยังไม่ได้ถือเขาไปบ่นางลุง
ลืมแล้วนางลืมแล้ว
หายแล้วเอาเขาใส่ข้างแน่
ผัวเขาก็เตรียมข้าวของก็สิไปแล้วคือกันนี่ ไปปั่นมาปั่นเครื่องพี่น้องเอ้ยปั่นเสื้อผ้า ปั่นเสื้อผ้าแล้วก็สิไป โอเคเด้อพี่น้องเด้ออ้นน้อยก็สิไปนำนี่ อ่ะมาส่วนแม่น้อยแฟมิลี่ไปนำเด้อเจ้าเด้อ ส่วนแม่น้อยแฟมิลี่ไปนำเขาจะไปดินพุ่นแหละไปอัน อ้าวผัวเขาโทรมาบัดนี้
แสบตาเนาะ
อืม
มันหลบไปเนาะ
อืม
ดูจัก เอาเอาพุทธมาก่อน
หมวกจะไปใส่ แดดได้เอาได้หมวกได้ แดดแท้ๆเจ้ามือนี้ตัว
น้อยก็สิมาว่ะ
แดดขนาด เออกำลังมา มากระเท่าบอล เออเขียนสื่อใส่แล้วบ่เขียนอันนั้นใส่แล้วเนาะ
ไปกับเท่าบนบ่ เออห้องน้ำมันเต็มได้ตัวนั้นไหน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน้ากากก่อนพี่น้อง
ใส่ได้ชุมเจ้าเอ้ยมันอันนั้นแดดแห้งไว้ได้
บ่ใส่ก็มันดำนะอ้นเนาะคันบ่ใส่กันเนาะ
อืมข้อยก็ใส่แบบเป็นเบี้ยวๆพาวๆลูกข่อยหายนำก้นข่อย
คือว่าเฮ็ดอันบ่ คนใหม่ ไปซื้อใหม่
อ้าวว่าสิ ว่าสิเอาไปนำบ่แล้วบ่โอ้ยบ่แหละบ่เอาไปนำดอก มันนั่นน่ะมันมุดมัดมันอันหยัง มันแดดเนาะชุมเจ้าเนาะอีต้น
แดดนะ
ตาเมฆให้นอนอยู่เฮือนกับอีแม่ซะ
อันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิข้ามมาสวรรค์ว่ะ
เบิ่งแม่น้อยแฟมิลี่ห่อคักอหลีชุมเจ้า
เออ อ๋อได้พี่น้องเอ้ย
มีแว่นตาใส่อีก
หน้าสีดำเนาะเออแว่นใส่น้ำเด้
อืม
ขับรถไปกันขี้ฝุ่นเข้าตาแห้งเจ็บตาอยู่
อืม
ได้แล้วแหละ
ใส่รถ
นายเฮาไปสวรรค์นะเขตเพิ่นว่า